เราชาวอู่ทอง ไปไปไปออกกำลังกายเราชาวอู่ทอง มาเถิดพี่ๆน้องๆมาเถิดพี่ๆน้องๆเราชาวอู่ทองออกกำลังกายเราชาวอู่ทองออกกำลังกาย
รับจริงว่าเรารักษา
สวัสดีค่ะ
ต้องไม่เอาทุกป่าทุกมาเต
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คณะของเราก็มาร่วมกิจกรรมวัน อาสาสมัครสาธารณสุข แห่งชาติ ปี 2568 ค่ะ
นะครับพี่น้องอสมพร้อมด้วยคณะกรรมการและท่าน
คณะของพวกเราเป็นคณะที่อยู่ในอำเภออู่ทอง
สนพดลนะครับช่วยกัน นะครับ ถวายประเคนพระป่านะครับสาธ
จังหวัดสุพรรณบุรี โชคดีมากเลยเราได้จัดเป็นวันแรก
ุ
วันนี้เป็นวันที่ 20 มีนาคม พศ 2568 ก็ตอนนี้ร่วมกิจกรรมกันเลยนะคะเป็นกิจกรรมแรกก็คือมีการทอดผ้าป่า
ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ พิธีทอดผ้าป่านะครับ ปัจจัยที่ได้นะครับก็จะสมทบทุนนะครับในการ
นะคะ เราก็เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่เขาก็บอกแล้วนะคะ ว่าปัจจัยที่ได้นั้นเราจะเอามา
ดูแลหรือว่าพัฒนาสุขศาลาธรวดีนะครับ
พัฒนา
หน่วยบริการสาธารณสุขอีกหน่วยหนึ่งที่จะตัดตั้งที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอของเรานะครับ
สุขศาลา ธนาวดีนะคะ โอเคเดี๋ยวเราก็มาร่วมบุญกันนะคะก่อนที่เราจะมีพิธีเปิดตอนนี้เราก็ขอรับประทานอาหารอร่อยๆนะคะมาร่วมทานด้วยกันเลยค่ะ
ขณะนี้นะครับ ท่านสสนพดลมาศรีนะครับพร้อมกับคุณนาย สจวัฒนา มาศรีนะครับก็ได้เดินทางมาถึงแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับท่าน ขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ ท่านวราวุฒิศิลปะอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคของคนสุพรรณตลอดกาล ก็ กราบสวัสดีนะครับและกราบต้อนรับครับท่าน รัฐมนตรีวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาของเรานะครับ วันนี้ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานครับ ในงานวันอสมแห่งชาติ ของอำเภออู่ทองภายใต้สโลแกน อสมดีได้ด้วยกลไกอสมครับ ก็เดี๋ยวให้ท่านได้ นั่งพักผ่อนสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรม
ตอนนี้ก็แขกผู้ใหญ่ก็เข้ามาแล้วมีใครบ้าง
ก็ อย่างที่ได้นำเรียนไปนะครับว่าวันนี้
ใครบ้าง
เราได้รับความอนุเคราะห์นะครับ จากท่านวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ
ค่ะแล้วใคร
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
โอเคค่ะตอนนี้เริ่มมาร่วมพิธี
ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีเปิดกิจกรรมวันอสมแห่งชาติ
ในงานอสมของพวกเรานะคะ
อำเภออู่ทอง เป็นซีดีดีได้รุ่นหลังๆนะครับ เยาวชน
รัฐมนตรี
ของอำเภออู่ทอง
วราวุฒิศิลปอาชาค่ะรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ
ทายาทของพี่น้องอสม นะครับและก็ตัวอสมเอง ก็ได้มา
ค่ะท่านก็มาให้เกียรติมาเป็นประธาน
ขับเคลื่อนมาเรียนรู้มาฝึกซ้อม แล้วก็จะนำมาถ่ายทอด
ในงานอสมของ
เพื่อที่จะมอบความสุขให้กับพี่น้องอสม
อำเภออู่ทองนะคะเราได้กิจกรรมดีๆเดี๋ยวคุณครูก็
ใจ ให้กับสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ
ทราบมาว่ากิจกรรมต่อไปจะเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวให้ทุกท่านได้เตรียมความพร้อมนะครับ ในเรื่องของ
แจกรางวัลค่ะ
แจกรางวัล
อุปกรณ์นะครับ
มีรางวัลมีทองคำด้วยนะคะ
แจกรางวัลมีรางวัลและการแสดงอะไรคะชุดแรก
การแสดงเพลงอีเซลนะคะ
ของ
ของลูกหลานของอสมนี่แหละค่ะ
ค่ะเรามาชมด้วยกันเลยนะคะกิจกรรม
ค่ะ
เป็นวันอสม มีความหมายเข้ามาชุมนุม กันพร้อมเพรียงมารวมกันกินเลี้ยงไม่ล่ำไหล48 ปีและแห่งอสม
ชมไปทานไป
ท่านอยู่ดูเพลินนี่ผมขอทักทายท่านผู้บริหารในงานได้คล่อง อยู่โรงพยาบาลอู่ทองนี่ผมขอทักทายกราบ จำได้กราบท่านดวงพรคุณากรวง
พี่แดง
นายอำเภอซื่อตรงอยู่อู่ทองเมืองไทย
การต้นตะเกียบชมเดี๋ยว
จะไม่มีไขมัน
ยังไม่ทันเลย
ร่างกาย
จิ้มใหม่จิ้มใหม่ค่ะ คุณติ๋ม
เราชาวอู่ทองออกกำลังกาย ไปไปไปออกกำลังกายเราชาวอู่ทอง ไปไปไปออกกำลังกายเราชาวอู่ทองมาเถิดพี่พี่น้องๆมาเถิดพี่พี่น้องๆเราชาวอู่ทองออกกำลังกายเราชาวอู่ทองออกกำลังกาย ออกกำลังกายวันละนิด
เต้นแอโรบิกก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวออกแรงฉีกแข้งฉีกขา
เดินไปเดินมาที่บ้านก็ได้
ใครคึกคึกแล้วนึกขยัน
ปั่นจักรยานรอบบ้านก็ได้
มาเถิดพวกเราชาวอู่ทอง
มาเถิดพวกเราชาวอู่ทองมาเถิดพี่น้องออกกำลังกาย
เที่ยงตรงนะครับ
ได้
ดวงพรคุณากรวงศ์นะครับ แล้วก็
นั่งแล้ว
จะเป็นท่านวาสนามาศรีนะครับ
ค่ะ
ท่าน นิยมพานุมาศวิวัฒน์นะครับ ท่านรัตชาติวงศ์ประเสริฐท่านวราวุฒิศิลปะอาชานะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ ให้เกียรติขึ้นบนเวทีนะครับ เพื่อเป็นประธานพิธีเปิดวันอสมแห่งชาติอำเภออู่ทอง ในครั้งนี้ครับ ขอกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ และขออนุญาตณโอกาสนี้นะครับ ขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเปิด งานวันอสมแห่งชาติอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี ภายใต้สโลแกน NCD ดีได้ด้วยกลไกอสมนะครับ ก็ได้รับเกียรติจาก ท่านวราวุฒิศิลปะอาชา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หัวหน้าพรรคชาติไทยพรรคของคนสุพรรณพรรคของคน
นะครับ ระบบรักษาสุขภาพทั่วหน้าที่อังกฤษ ที่มีการใช้มากว่า 70 ปี วันนี้ปิดลงแล้ว เพราะว่างบประมาณที่ประเทศอังกฤษ ไม่พอครับ ประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่มีการเก็บภาษีเยอะมากไปหมด มีงบประมาณมากมายมหาศาล แต่ไม่สามารถที่จะรักษาไว้ซึ่งระบบสุขภาพทั่วหน้าของอังกฤษได้ นี่คือสัญญาณที่ส่งมาถึงประเทศไทยว่าวันนี้ครับจำนวนผู้สูงอายุในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นวันนี้เกือบ 14 ล้านคน อีกไม่ถึง 20 ปี อีก 10 ปีจากนี้ไปครับจะเพิ่มเป็น 20 ล้านคน
ใช่
การรักษาพยาบาล
ยืนยันใส่ทุกรพสต ต่อเลย 2,000 บาทจากหมอโต 2,000 บาทจากหมอโตกับพัดลมอีก2ตัว เอาเลย หมอโต จระเข้เรียกร้อง รางวัล 1,000 บาท2รางวัล อ้าวรพสตดอนคา อำนวยพรศรีเจริญ อำนวยพรศรีเจริญอยู่ไหน มาไหม อบต.น้องโอม พรศักดิ์ อุ่นคนที่มาไหม มาบอกมานะครับไม่มาเงียบไว้ พันที่สี่ บ้านจลาไหม วันนาผิวอ่อนดี มาไหมฮะ80เป็นอสมที่อายุมากที่สุดในอำเภออู่ทองก็ว่าได้นะครับเนี่ย เดินฉับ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 ขนาดนี้ โอเคมาทางนี้ครับทางนี้ครับ เดินให้ดูหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้โหเป็นยังไงโอ้โห ตามองไม่เห็นว่ายไปทั่วเลย ทางนี้ครับทางนี้ครับเงินอยู่ทางนี้ครับ โอเค เรียบร้อย หมดยัง ยังอีกหนึ่งรางวัล สมใจสีทองกูล มีไหม สมใจสีทองกูลมานะครับ